สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับวันนี้ก็ถือเป็นวันสิ้นเดือนนะครับของในด้านของเดือนกรกฎาคมเดือนหน้าก็จะเข้าสู่เดือนแม่สิงหาคมกันแล้วนะครับในด้านของวันนี้นะครับผมเมธาจะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองนะครับศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินให้เหมือนเดิมนะครับส่วนในด้านของฟุตบอลช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงปิดฤดูกาลนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนะครับบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันลีกอึงประเทศฝรั่งเศสลีกาของประเทศสเปนและเกาโซเซเรียอาของประเทศอิตาลีนะครับช่วงนี้ยังปิดฤดูกาลครับก็จะกลับมาเริ่มเปิดฤดูกาลอีกครั้งนะครับโม่แข่งอีกครั้งนะครับในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะครับซึ่งผมเมธาก็จะวิเคราะห์วิจารณ์ให้เหมือนเดิมครับในด้านของฟุตบอลนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ลุยในด้านของมวยตู้กันก่อนนะครับ ในด้านของแพลตฟอร์มนะครับการวิเคราะห์การวิจารณ์ครับทุกแพลตฟอร์มนะครับทั้งมวยตู้นะครับและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดด้วยนะครับหลายๆท่านที่ต้องการนะครับเข้ากลุ่มนะครับสามารถนะครับสมัครกันเข้ามาได้กับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับเมื่อท่านสมัครแล้วนะครับท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองประจำวันรวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับและกีฬาอื่นๆนะครับสนอกสนใจนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้กับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับเดี๋ยววันอาทิตย์นี้มวยไทยเจ็ดสีชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือมีข้อมูลให้ในกลุ่มนะครับในด้านของข้อมูลกับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับผมเมธาการันตีนะครับกลุ่มนี้นะครับอ่ะเราเข้าสู่ในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองกันเลยนะครับในด้านของมวยวันนี้ครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองที่เวทีมวยราชดำเนินศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับคู่แรกนะครับพายแก้วสอบุญมีฤทธิ์เจอกับทางเจ้านะครับขงเบ้งสอทองภูพานมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับทางเจ้าพายแก้วลดไป ศูนย์จุดสอง ทางเจ้าขงเบ้งก็ลดน้ำหนักไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับไปด้านของมวยคู่นี้ครับเลทเปิดทางเจ้าครับพลายแก้วต่อที่ราคา สิบเอ็ดแปด นะครับทางเจ้าพลายแก้วก็ถือว่าเป็นมวยประเภทนะครับฝีมือครับไอคือสมองมวยครบเครื่องหลากหลายดักเตะดักทีบเก่งวงนอกจัดจ้านวงในไล่แขนดีส่วนทางเจ้าขงเบ้งนี่ครับเป็นมวยประเภทฝีมือครับครบเครื่องเช่นกันนะครับแต่ว่าในด้านของสีเสื้อหน้าเสือน้ำเลี้ยงรวมถึงในด้านของสภาพร่างกายวันนี้ดูว่าพลายแก้วดีกว่าครับมวยคู่แรกผมชอบทางพลายแก้วสอบุญมีฤทธิ์นะครับคู่ที่สองครับวันนี้นะครับเหล็กก้าครับบอสมวยไทยวันนี้เจอกับทางเจ้าช่วยชาติครับชูมารุฟาร์มมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับเหล็กก้านี่ต่อน้ำหนักนะครับให้ทางนะครับในด้านของทางช่วยชาติครับสองปอนด์ด้วยกันครับเหล็กก้าลดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับส่วนทางช่วยชาติลดไป ศูนย์จุดสาม นะครับทางเจ้าเหล็กก้านะครับเป็นมวยเพศสไตล์อาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงหมัดเท้าเกาะศอกแรงทุกลูกส่วนทางเจ้าช่วยชาติครับเป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีเปิดเกมเดินชนดีวันนี้ได้น้ำหนักสองปอนด์ก็จริงนะครับราคาเลทเปิดทางเหล็กก้าต่อ ห้าสี่ นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมยังชื่นชอบไปด้านของมวยที่ ได้น้ำหนักสองปอนด์ครับก็คือทางเจ้านะครับช่วยชาติครับวันนี้นะครับได้น้ำหนักสองปอนด์ด้วยและเป็นมวยเข่าด้วยน่าลงทุนลองโต๊ดกินสองข้างในกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดได้ผมชอบทางช่วยชาติครับเป็นทางของมวยคู่ที่สองนะครับและคู่ที่สามครับวันนี้นะครับลำน้ำโขงนะครับบีเบสมวยไทยวันนี้เจอกับทางเจ้ายอดสนั่นครับชอโชคศักดิ์ศรีมวยคู่นี้เจอกันเป็นพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับลำน้ำโขงนั้นไป ศูนย์จุดสาม นะครับยอดสนั่นลดน้ำหนักมาขาดนะครับไป สองจุดสอง ปอนด์ด้วยกันถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทางลำน้ำโขงก็เป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีครับเปิดเกมเดินชนบูสู้ดีครับส่วนทางยอดสนั่นเป็นมวยเพศหมัดหนักศอกคมเปิดเกมเดินชนบูสู้ดียันห้ายกแต่ว่าวันนี้มาน้ำหนักขาดครับไปด้านของมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมเมธายังรักยังชอบทางเจ้าลำน้ำโขงก็เป็นด้านของมวยคู่ที่สามและคู่เอกวันนี้นะครับรักทุกคนครับเด็ดเพชรสีทองวันนี้เจอกับทางเจ้ากฤษณะนะครับดาวเด่นมวยไทยมวยคู่นี้เจอกันอยู่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับทางรักทุกคนลดไป หนึ่งจุดหก ครับส่วนทางเจ้าครับกฤษณะนี่ก็ลดน้ำหนักนะครับไปสี่ปอนด์ด้วยกันครับเป็นด้านของมวยคู่นี้เลทเปิดแน่ของทางรักทุกคนเสมอนะครับทางรักทุกคนนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับปั๊มรัดมัดตีเก่งครับส่วนทางเจ้ากฤษณะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักถีบนะครับแต่ว่าในด้านของวันนี้ลดน้ำหนักไปเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าชกดึกๆแบบนี้ผมดูว่าฟื้นได้นะครับมวยคู่ที่สี่นี่ครับผมชอบทางมวยรองทางกฤษณะครับเป็นด้านของวันนี้นะครับส่วนหลังถ่ายทอดสดครับหลังถ่ายทอดสดครับวันนี้นี่ผมชอบทางเจ้านะครับขาใหญ่สอสมหมายครับตัวที่หนึ่งหลังถ่ายทอดสดนะครับและตัวที่สองครับไปด้านของวันนี้ผมชอบทางเพชรเมืองเดชนะครับต่อติ๊กอุบลครับไปด้านของวันนี้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้กับการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับวันนี้คู่หนึ่งผมชอบทางพลายแก้วคู่ที่สองชอบทางช่วยชาติคู่ที่สามชอบทางลำน้ำโขงคู่ที่สี่ผมชอบทางกฤษณะครับวันนี้ก็ขอจบลงในเพียงเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับและขอฝากด้วยกับกลุ่มมวยพักยกหกแปดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ